กรณีที่ยังไม่เสียชีวิตหากมีการขัดขืนหากมีการขัดขืนผลักก็จะร่วงนะน้องลุก
ทำไง
นะครับก้มหน้าอย่าให้ติดต่อกับใครนะครับกรณีที่เป็นผู้ก่อการร้ายหลังจากนั้นที่เหลือมีตัวประกันนะครับหัวหน้าทีมสั่งตัวประกัน
น้อง ตัวประกันน้องหาคนนี้แต่คนนี้คุยอ่อนโยน
ปฏิบัติกับตัวประกันนะครับ
อ่อน โยน
การรายงานจาก
นะครับสั่งตัวประกันลุกนะครับ
ร้อนไฟเลยเนาะ
ตัวประกันพูด
ไม่ได้ดี
สั่งตัวประกันลุกนะครับ
ใช้สบายนะ
สบายๆนะครับ ลุก ลักษณะนี้ให้มานั่งสบายๆตัวประกันนะครับ กรณีของโจรนะครับขั้นตรวจค้นของเราก็ดูนะครับค้นหาต่างๆเอกสารอะไรต่างๆเอกสารหลักฐานต่างๆที่จะนำไป
ว่าข้อมูลที่เล็กเนี่ย
การใหญ่ การ ด้านหลังได้นะครับคุกเข่าป้องกันการพูดคุยต่างๆนะครับหากเกิดการขัดขืนแรงช่างนะครับเราผลักให้ล้มทำนาการอย่างอื่นนะครับก้มหน้าต่างๆประมาณนี้
ก็
นะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนหลังนี้ก็จะเป็นการรายงาน